นักจิตวิทยาอ่านใจคนได้จริงหรือไม่ นักจิตวิทยาไม่ได้มีพลังพิเศษในการอ่านใจคนได้โดยตรง แต่นักจิตวิทยาคือผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจของมนุษย์ ที่ศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความคิด อารมณ์ พฤติกรรม และกระบวนการทางจิตใจต่างๆของมนุษย์ พวกเขาใช้ความรู้และทักษะทางจิตวิทยา ในการช่วยเหลือผู้คนให้เข้าใจ และจัดการกับปัญหาทางอารมณ์ และพฤติกรรมต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น ทำไมเราต้องพบนักจิตวิทยา หลายคนอาจสงสัยว่าการพบนักจิตวิทยานั้นจำเป็นหรือไม่ คำตอบคือการพบนักจิตวิทยานั้นเป็นเรื่องปกติและไม่ใช่เรื่องน่าอาย เหมือนเวลาที่เราไปพบหมอพบนักกฎหมาย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องป่วยหรือมีปัญหา เราอาจพบเพื่อเป้าหมายที่ดีกว่า เช่น ไปตรวจสุขภาพไปขอคำแนะนำเป็นต้น การพบนักจิตวิทยาคือการขอคำแนะนำจากผู้ที่มีความรู้ เพื่อให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น นักจิตวิทยาจะช่วยให้เราเข้าใจสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น และเรียนรู้วิธีจัดการกับความรู้สึกต่างๆ ได้ดีขึ้น เช่น นักจิตวิทยาสามารถให้คำแนะนำในการปรับปรุงความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือคนรัก นักจิตวิทยาสามารถช่วยให้เราแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้าหรือการใช้สารเสพติด การพบนักจิตวิทยานั้นเป็นเรื่องส่วนตัว คุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งที่คุณรู้สึกได้อย่างเปิดใจ นักจิตวิทยาจะรับฟังและให้คำแนะนำอย่างเป็นกลางและเข้าใจ โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น ซึ่งนักจิตวิทยาเน้นการบำบัดทางจิตโดยไม่ใช้ยา ส่วนจิตแพทย์สามารถวินิจฉัยโรคทางจิตเวชและจ่ายยาได้ การดูแลสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย การพบนักจิตวิทยาเป็นเพียงหนึ่งในวิธีที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น สรุปแล้วนักจิตวิทยาไม่ได้เป็นหมอดู ที่จะบอกได้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้ดีขึ้นครับ